ส่งงานครับ Honda Accord Gen 8 เครื่อง 2.0 นะครับล้อ 18 นะฮะท่อเดิมนะครับ คันนี้มาจัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน แก๊สโซฮอล์95 เอ้ย91 นะครับ อ่ะ ก่อนมาหลายอาการจัดเลยครับคันนี้นะฮะ ค่าอากาศก็เพี้ยนนะครับ ทุกอย่างเลย รถเคยติดแก๊สมาก่อนด้วยนะครับ คอยดีก็รั่วนะฮะ จากจุดที่ต่อแก๊สนะ แล้วก็ O2 sensor สกปรกมากนะครับ เพี้ยนหมดทุกอย่างเดินเบาไม่ได้เลยนะฮะ โอเคก็จบไปแบบนิ่งๆครับ อันนี้ก็ ปรับรอบเดินเบาให้ใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ยังมีสั่นบ้างนะครับ แต่ก็ดีกว่าขามาหลายเท่านะฮะ อันนี้ยางแท่นเครื่องก็แย่แล้วนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ อ่ะ นิดนึงก็ catalytic ก็มีละลายนะฮะ คันนี้ก็โหเรียกว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยแหละ นะ หัวฉีดมาก็ไม่ตรงนะครับ เป็นหัวฉีดยอดฮิตใช้ E85 นะฮะ ก็เปลี่ยนหัวฉีดเดิมด้วยนะครับ คันนี้โหหลายอย่างเลยนะฮะ โอเค มาดูอัตราเร่งกันไปเครื่อง 2.0 นะครับ ล้อ 18 ด้วย แคตตาไลน์ด้วย พอเถอะคนราคามาแน่นอนฮะ ขามานี่แย่มาเลยนะครับ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 8 2.0 นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็ลองดูครับ ก็มีจูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ชิ้นส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยนะฮะ ตอนทำโปร 5,000 เนี่ย เช็คให้หมดนะฮะ หัวเทียนคอยทุกอย่างเลย แรงดันน้ำมันทุกอย่างเช็คให้หมดนะฮะ อ่ะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะ ถ้าไกลมากนะฮะ รวมเพื่อนกันสัก3 คันผมก็ไปครับ นะ แล้วก็ <coughs> ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ Honda Accord Gen 8 เครื่อง 2.0 นะฮะ โปร 5,000 น้ำมันโซฮอล์91 หัวฉีดเดิม ท่อเดิมนะครับ ขอบคุณครับ